ได้
จ้ะ ไม่มีเบอร์ดอก
แม่
โทรศัพท์เสียตั้งแต่ที่น้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วม
เออไม่ได้ใช้อะไรเลย็
อันนี้ก นี่ค่ะทุกคนก็ได้เสื้อผ้ากันแล้วนะคะ
ไรนิ่งเอามาให้ใช่นี่ ฮะ ไรนิ่งเอามาให้
ก็ใครโทรใครเขามันก็ไม่ได้นั่นแบบว่า
อ๋อก็ได้ว่าใครว่าไหนแนมว่าใส่เบอร์พีทใส่ซิมพีท
จักมันเดียว
ช้างก็เลยว่ามาเล่าอยู่ว่าใส่อะไรพีท
มันก็บน
โอ้น้าดาว
เองมันก็บน
ได้ถูกเยอะเลย นี่นะคะได้หมวกด้วยครบเซต <laughs> ได้หมวกด้วย accessory ครบเซตเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้กระเป๋าให้ซาร่าด้วย เดี๋ยวจะไปกินข้าวเลยหิวข้าว
นี่แหละ
เราก็ได้เหมือนกันเราได้เสื้อสีส้มนะทุกคนอันนี้ของนาดาว
รักหลัง
เสื้อผ้าเยอะมาก เอามาจากบ้านป้าพี่นัทนะคะทุกคน แล้วแม่ก็ได้เยอะเหมือนกัน
แม่ไม่เยอะดอกนี่
ของน้าหลัง
เออ
เนี่ยชุดเนี่ยสวย
ของน้าแดง อ๋อใบนี้สวยเลยน้าดาว
ก็จองแล้วค่ะ
งามเลยจ้ะ
อันนี้ให้ซาร่า
น้าดาวฉันก็ได้รอบที่แล้วเหมือน
เนี่ย
เออสลาย
กันฮะ
ให้ซาร่า
เอองามงามเป็นสาวเลยอันนี้กระเป๋าให้เด็กหญิงซาร่านะจ๊ะ
อันนี้ไว้ พายไปโคกไปป่า เป๋าลูก
พี่นัทถ้าเกิดเราถ่ายรูปเรากดตรงไหนนะคะพี่นัทมาดูให้หน่อย สีขาวตรงไหนอ่ะ ไหนได้กระเป๋าให้ซาร่าด้วยเหรอ
ให้
ดาวเนี่ยดูให้ถ่ายตรงไหน
ดูกล้อง
ปิ้ง
ซาร่า
เด็กหญิงซาร่านะจ๊ะ
นั่นดาวเอาหมวก หมวก
เอ๊น้าดาวได้หมวกฮิปฮอปค่ะ
มา
<laughs>
<laughs> น้าดาวได้หมวกฮิปฮอปแม่ก็ได้สีแดงใช่ไหม
ฮะ
สีเขียวมีสองลูกไม่ใช่นี่
หมวก
ไม่ได้เออได้สีแดง
แม่ได้สีหมวกสีแดง โอ้โหน้าดาวได้หมวกฮิปฮอปค่ะทุกคน นะคะ
ได้เกียรติแล้วนี่ได้ใจ
ไหนโอ้งามเลยอะ ระยิบระยับเท่เลย
ใส่ได้อยู่
เนี่ยในกระเป๋าใครอะ นี่ นี่นะงามด้วย
ยาวไม่เอา
งาม
ไม่เอาเหรอให้ยายเถาเนี่ยยายเถาน่าจะเอานะ
มันต้องคนไฮโซเอ็งไม่เคยสะพายนี่เอ็งก็สะพายแบบกันนี่ไง
ต้องคนไฮโซ เออสะพายแบบลุยๆแบบนั่นนะ
นั่นดิ
เออให้ดูดิ
<laughs>
ต้องให้ยายเถาแล้วถ้างั้นยายเถาอาจจะถือดูดีเลยนะเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
พวกญี่ปุ่นกันนี่น่ะสะพายได้
เนาะ งาม
เพราะคนมีกระตังนั่นน่ะไฮโซ
พวกคนมีกระตัง <laughs> ถ้าไม่มีกระตังสะพายไม่ได้
เอ็งมันต้องอย่างกันนี่นี่น่ะแบบ
<laughs> ใหญ่ๆ
เนี่ยแบบนี้น่ะสะพายไปโคก
เออ เอาแม่ใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
แต่ได้
แต่ได้ไหมได้เนาะ
ได้
ไม่เอาซัก
อันนั้นอะไรอ่ะเขาติดอะไรไว้
จับ
เอาออกหรือ
อะไร
อ๋อเขาทำงานธนาคารไทยพาณิชย์ไง
แกออกก็ใส่
แกะออกดึงออกตรงนั้นแหละ ตัวหนีบ กระเป๋านี้สวย กระเป๋าฉันเอาเองเลยเพราะว่ากระเป๋าฉันขาดอยู่พอดี
เออเอาเถอะ
เออเนาะ
ดีกินนักเด่นอ่ะเออ
ดูดีเนาะน้าดาวเนาะ
อันดิ
ใช่ใช่กระเป๋าฉันขาดอยู่พอดี
อืม
ซิปแตก
เนี่ยสมใกล้หลังพอดีเลยว่ะ
เออหลังมันชอบแบบนั้นลองใส่ดู
แจ็คเก็ต <laughs> มันเอามาให้นั่นหลังยังวะ
เออ
หลังมันชอบ
คือมันแท้
ใส่ตัวน้อยๆมันคนตัวน้อย
นะ ตัวผอม
ๆตัวน้อยๆผอมๆ
เนี่ยได้ตั้ง3 ถุง 4 ถุง
3 ถุง 4 ถุงครบเซ็ต
อันนี้ไว้ให้ยายสมพิษ
จ้ะ
ไว้ให้ยายสมพิษ
เนี่ยล่ะน้าดาว
โอ้โอ้แขนยกไม่ขึ้นนะ
เนี่ยอ๋ออันนี้ซิปแตกซิปแตก นี่ไม่ใช่
น่ะลูกมันก็สวยกระเป๋า
มันอันนี้มันเก่าแล้วแหละน้าดาวดูด้วย ซิปมันดีปะ
จักสิบดี
เก่าไหมเออไม่เก่าหรอกอันนี้น่ะ
เออสักแล้วมันก็ใหม่แล้วก็
แต่อันนี้ลอกแล้วไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องเอา ลอก
สักแล้วก็
อันนี้มันก็
เออ
ใหม่
ใส่ไงล่ะแม่
ฮะ กระเป๋าสะพายอะแม่เนี่ยไงเนี่ยมันสามารถที่จะเลื่อนได้ พี่นัทเลื่อนให้หน่อย
อันไหนว่าของแม่
พี่นัทเลื่อนอันนี้ให้หน่อย
ของแม่
อันนี้
เนี่ยเลื่อนอันนี้ให้หน่อย กระเป๋าสะพายแม่ต้องเอาไปซักก่อนเด้อ
ซักกันนะ
นี่ไงกระเป๋าเขาได้เลยพี่นัทสวยเลยนะเนี่ยกระเป๋าเขา
ได้กระเป๋าใคร
แม่เอาอันนี้นี่
ไหน
หนาดีเหลือเกิน
มันน้อยโพดฉันใส่ไม่ได้ของฉันเยอะ
แต่ว่ามันน้อยเนาะ อันนั้นน่ะใส่ ต้องเอาของใหญ่
อันนี้งาม
อันนี้ของป้าเปียวนี่
ๆยายวินน่ะเนี่ยใส่สะพายดีนะ
จ้า ไหน
เนี่ย
จ้ะแม่น่ะตัวน้อยๆเอาไว้ใส่ไปตลาด
มาดูดู
หนาดีเกิน
หนานี่
อ้าว นี่สะพายใส่ของใหญ่ เออสีดำแม่ได้อันเล็กนะ
แบบนี้นี่
น่ะ สวย โอเคกับพายไม่คือมาให้ฉันเนาะ
จะมันเลื่อนได้ไม่ใช่เหรอ
เรียนได้
เลื่อนได้
เลื่อนให้มันสั่นนะดิ
อ๋อ
พี่นัทเลื่อนให้มันสั้น
ให้เลื่อนให้มันสั่น
พี่นัทเลื่อนให้มัน
นั่นเลื่อน
นั่นแหละ
สั้น
ให้แม่จะสั่น
แกกับพายแบบนั้นแหละ
เอาสั่นเอาสั่นตุ๊ดเลยเด้อเพราะว่าแม่เตี้ยน่ะ
นั่นน่ะ
เออดีเนาะเราซักแบบโอเคเลยเนาะ
ดีกินนักเด่น
เออของแม่โอเคนะ
ดีกันเลยน่ะ
กระเป๋าดีนั่นน่ะ
พอดีพอดี ของแม่โอเค
เนี่ยพอดีเลย
ฉันก็ได้ลูกดำชุดก่อนนั่นน่ะที่ฉันก็พายมาเช้าหวานเนี่ย
นะ พากันได้หลายชุดเหลือเกินนะต้อง
สบาย
คุยกันหลายชุด
เอ
อันนี้อ่ะ
อดีกันเลยนี่โอเค
แม่ของแม่
เออ
นี่ไงจะบอกว่า ไหนวะกระเป๋า พี่นัทกระเป๋าอ๋อพี่นัทไปเก็บให้แล้ว รอบที่แล้วฉันก็ได้กระเป๋าสะพายคือกัน
ก็ได้มา
เออฉันก็ได้
ก็เอาอยู่
ฉันเลือกไว้เลยกระเป๋ามันกันสะพายกระเป๋าแล้วมันใส่ได้หลายอย่างด้วย
ก็พาย แต่แบบไหนอ่ะ
อันนี้แม่ใส่อะไรสัมภาระ
จ้าก็แต่แบบ นี่มันมีซิปรูดอยู่
ก็ฐานะซิปมันก็มี
เออนี่ไงดาว ใส่
รอบนี้นะนมไม่เอาเนี่ยนะนมยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ใส่
นี่
เนี่ยเอากระโปรงมาไปใส่นม
ใช่ไหม
ชุดขาวนะ
เอาชุดขาวเหมาะกับนมละปฏิบัติธรรม <laughs>
อันนี้ก็ดีแต่ว่ามันนะ
นั่นไปเลือกของน้าดาว
นี่ของกูกูเรียกหมดแล้วไม่ต้อง
น้านมไม่อยากเลือก
มีแต่เสียผ้าผู้หญิง
เนี่ยน้านมมาเอาของหลังนี่นะก็น้าแดงนี่นะ เนี่ยสองถุงอ่ะนู่นน่ะไปเลือกเอา
นี่มีแต่ผู้หญิงกระโปรง
มึงไม่เลือกทั้งที
มึงจะเอาไหมเรา น่ะกระโปรงทั้งนั้น
ของน้าดาวตัวเนาะมีแต่กระโปรงแต่เยอะ
นี่
ก็เสียคอกลมสองตัวเท่านั้นแล้ว
เลือกเลยสองอันนั้นอ่ะ
ยาวนี่เรียกเอาของไอ้หลังไอ้หลัง
ได้แค่นั้นแล้ว ใส่ได้มันไหนนมก็ไอ้ลังน่ะไอ้ลังมันตัวน้อย
ไอ้หลังมันตัวน้อย
ไอ้นมมันตัวใหญ่
นี่มันน่าจะใส่ได้มั้ง เดี๋ยวมึงใส่เอลได้ไหมเหรอ เอา
ได้อยู่แล้ว
ได้เขาดูไปถ้าไม่ได้ภายหลังก็ตัวน้อยภายหลังเอา
ไซส์ L
ใส่เอว
ตอนนี้ทุกคนกำลังเลือกเสื้อผ้ากันอยู่ค่ะน้านมมาเลือกที่หลังนะคะ
นี่ก็ยังใส่อยู่ แต่แม่น้องนัก
เนี่ย ใส่ได้ดีเนาะ
ใส่แขนยาวข้างใน
อันตัวน้อย
ใส่เลย
น่ะของน้าแดงน่ะใหญ่
เรียกว่า
เลือกเอา แล้วทุกคนกำลังเลือกเสื้อผ้าค่ะเพราะว่าเอามาจากบ้านของป้าพี่นัทนะคะ โอเค ทุกคนค่ะกำลังเลือกอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
ใส่ของ
ไม่ได้กระเป๋าละเกียนสองอัน นี่นะดาวได้ครบเซตเลย
ลูกนี่ก็ดีกัน อันนี้ก็หนาดีเลย
อ c เซสซอรี่ครบเซตเลยค่ะ
หนาดี
หนาเกินนั่นน่ะนะมีกี่ชั้นนะน่าก็สวยนั่นน่ะ
สวยมีสองสามชั้น
โอ้ได้แล้วซิปก็ดีหมดใช่ไหมน้าดาว
ติดดีหมด
จักไม่ได้ลองรูดดูเลย
ก็หูแป๊กๆลองรูดดู
ลองดูว่าอันนี้ก็ติดดี นี่แล้วก็แช่น้ำซัก
งั้นกินข้าวดิหิวยัง
โอ้มันขาดชามันเธอข้างในน่ะ
อะไรดอกข้างใน
สะพายอันนี้
อุ้ยตายล่วง น้าดาวได้กระเป๋าเท่ ได้กระเป๋าทุกคนอ่ะแม่กินข้าวเลยเนี่ย
ยังเลย
แม่ เนี่ยฉันได้กระเป๋า ใบนี้ฉันได้กระเป๋า
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เลือกอันนี้ไม่ได้อันนี้
โอเค